วันนี้นะครับผมเราจะพาเพื่อนๆมาหาหนอนต้นกล้วยนะครับผมจุดที่เราจะเจอนะมันจะมีอย่างนี้เห็นไหมครับทุกคนลองดูตัวมันนะครับผมนี่ยังแบบดิ้นอยู่ด้านในตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวเราแบบจะเอาหนอนใบกล้วยนี้นะครับผมนี่ทอดกันเลย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับทุกคนมาโอเคนะครับทุกคนวันนี้นะครับผมเราจะพาเพื่อนๆนะครับผมมาหาหนอนต้นกล้วยนะครับผมโอเคนั่นแหละซึ่งวันนี้เราแบบจะหาหนอนพวกนี้แบบในซอกในมุมของต้นกล้วยนะนี่พวกแบบต้นกล้วยอย่างนี้นะทุกคนคือแบบไอ้ต้นกล้วยที่แบบบางอันมันเหมือนที่แบบจะเริ่มเน่าหรือว่าแบบใบที่แบบมันหักลงมาอย่างนี้นะโอเคทุกคนนี่นะคือเราแบบจะหาในซอกในมุมอย่างนี้นะทุกคนลองลองมามาดูครับผมเดี๋ยวผมลองหักให้ดูนี่นะทุกคนตรงนี้นะคือแบบมันจะมีใบอย่างนี้นะผมแล้วก็เราลองดูอันนี้มันไม่มีนะปกติมันจะอยู่แบบในร่องพวกนี้นะทุกคนนี่นะคือแบบมันจะอยู่ตรงนี้เลยทุกคนคือมันจะเป็นร่องอย่างนี้เลยนะเวลาแบบมันอยู่เข้ามามันมันจะเป็นร่องที่แบบ <laughs> มันอยู่ลงมาอย่างนี้เลยโอเคเดี๋ยวเราแบบจะหากันเพิ่มนะครับทุกคนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบมาเริ่มหากันนะผมว่าเราจะเจอเยอะมากน้อยสักแค่ไหนนะผมมา
หมอ
มาโอเคทุกคนนี่นะครับผมคืออันที่มันจะมีนะครับผมนี่นี่นี่เหมือนเราจะเจอแล้วนะครับผมเว้ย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 ดูไปก่อน
อะไรครับอะไรลูกพี่
ตกใจครับทุกคนโอเคนะครับทุกคนจุดที่เราจะเจอนะมันจะมีอย่างนี้เห็นไหมครับทุกคนลองดูตัวมันนะครับผมนี่ยังแบบดิ้นอยู่ด้านในตรงนี้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราแบบจะขอตัดออกมานะทุกคน นี่ทุกคนนี่นะทุกคนคือมันมันจะมีตัวอยู่ในนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแบบขอจับมันขึ้นมานะครับผมนี่ตัวมันก็จะเป็นตัวหนอนประมาณนี้นะทุกคนอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าหนอนอะไรนะครับผมมันจะมีหนอนหม่อนไส้นะครับผมโอเคซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะลองหานะครับผมมันมีหลายตัวนี่นี่นี่ข้างบนนี้ก็มีนะครับทุกคนนี่ตัวนี้
นอนบอนไส้
นี่นะครับผม นี่ทุกคน นี่อันนี้มันก็มีนะครับผมมันจะเป็นหนอนอะไรประมาณนี้เลยนะครับผมมาโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบขอหากันเยอะๆหน่อยสักพักนะครับผมคือหนอนพวกนี้มันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับผมมาเดี๋ยวเราหากัน เอาโอเคทุกคนหลังที่แบบเราหาสักพักนะก็ไม่กี่ตัวนะผมอ่ะคือปกติคุณนาเล่นเขาก็กินบ่อยนะมาเดี๋ยวคุณนาเล่นจะลองมากินโชว์นะครับผม
นี่คือ
ไข่
ดิบๆสดๆร้อนๆยังดิ้นอยู่เลยก็แก๊กก็แก๊ก
ใช่ครับผม ไหนผมลองกินว่ามันจะเป็นยังไง <laughs>
何
รสชาติมันเป็นยังไง
รสชาติสุดยอดเลยครับผม
มาคุณตมมาเดี๋ยวลองคุณตมบ้างครับผม การเรียก มันรสชาติเป็นยังไงบ้างลองเคี้ยวเข้าไปดูก่อนนะ
อ่ะลูกพี่ตามลูกพี่แล้วลูกพี่
นี่นะทุกคนคือแบบการกินไม่ปกติเลยนะ
Surprise, motherfucker.
ยี่หรอเธอ
มันก็เหมือนแบบพวกแบบพวกเรียกไม่ถูกนะทุกคนคือแบบมันเหมือนพวกจิ้งหรีดหรือว่าอะไรพวกนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราแบบจะหาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอามาทำกินแบบสุกๆกันดีกว่านะครับผมมา โอเคทุกคน นี่ไอตัวนี้คือแบบนี่นี่ทุกคนพวกนี้นี่มันน่าจะแบบกำลังแบบไข่เลยนะครับผมแต่นี่ไอตัวนี้คือตัวแม่มันแล้วนะครับผม นี่ทุกคนเดี๋ยวเราขอดึงหนอนพวกนี้ออกมานะครับผมนี่มันน่าจะแบบเป็นตัวแม่หรือว่าตัวลูกอ่อนนะครับผมมาโอเคทุกคนนี่นะครับผมเดี๋ยวเราก็มาใส่รวมกันไว้เยอะๆเลยนะครับผมตอนนี้คือเราก็หากันสักพักนะผมก็ได้ประมาณนี้นะแต่ก็ยังไม่พอนะผมเดี๋ยวเราแบบจะหาเพิ่มกันต่ออีกสักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าเรามากัน สองสาม คนนี่คือมันจะกินยังไม่พอนะนี่นะคือต้นกล้วยใหญ่เลยแหละครับผมไปเดี๋ยวเราหากันเพิ่มต่ออีกนิดหน่อยครับผม มาโอเคโอเคทุกคนสำหรับต้นนี้คือแบบมีหลายตัวเลยนะผมนี่นี่ทุกคนลองมาดูใกล้ๆนี่นะครับผม โอ้นี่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 ตัวนี้คือแบบมันท้องยังป่องๆอยู่เลยนะทุกคนนี่นี่นะครับทุกคนใหญ่มากครับผมโอเคตอนนี้มันก็เริ่มจะเต็มนี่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 ก็มีโอ้หนอนแบบต้นกล้วยนี้นี่
โคตรเจ๋ง
โอ้คือแบบมันมันจะชอบอยู่แบบในซอกพวกนี้นะทุกคน นี่นี่นี่มันมีตัวลูกมันด้วยนะครับผมด้านในนี่นะทุกคนตัวลูกแบบนี้เลยนะในตัวลูกเดี๋ยวเราไม่กินครับผมเรากินแต่ตัวแม่ โอเคทุกคนสำหรับต้นนี้คือคุ้มมากนี่อันนี้ก็มีสองตัวนะครับผมสำหรับต้นนี้ทุกคน นี่นี่แล้วก็อันนี้อีกนะครับผม มาโอเคทุกคนลองเข้ามาดูนะครับผมนี่อันนี้นะครับทุกคนก็ประมาณที่เราหาได้นะผมมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะนี่นะผมก็เยอะเลยครับผมสำหรับหนอนต้นกล้วยพวกนี้นะครับผมนี่ตัวบ้องโคตรใหญ่เลยนะผมเนาะคุณนั่นเลยเนาะ
ครับผม
ใหญ่มากปกติแบบคือมันจะไม่ค่อยมีนะทุกคน
ใช่ครับตัวใหญ่ๆแบบนี้หายากมากเลย
ใช่ไหมครับ ใช่ครับนี่ครับ หรือว่าเราไปกินสุกๆกันดีกว่าเนาะ
สุกๆดีกว่าครับ
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบไปทำเมนูอาหารกันดีกว่านะครับผมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะแบบผัดเผ็ดกระทะไฟระเบิดได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเอาไปทำกินดีกว่าครับผมไป มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มาถึงจุดที่เราแบบจะทำเมนูหนอนต้นกล้วยกันแล้วนะครับทุกคนโอเคซึ่งแบบตอนนี้นะผมช่วงนี้นะผมสำหรับลำธารใสนี้นะผมคือมันจะมีเฉพาะช่วงหน้าฝนนะครับผมนั่นแหละโอเคเพราะว่ามันเป็นลำธารหินนะโอเคเข้าเรื่องนี้กันดีกว่าครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบจะมาติดไฟแล้วก็เดี๋ยวเราแบบจะมาทอดหนอนต้นกล้วยกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอมาติดไฟกันก่อนครับผม มาโอเคทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราแบบหนอนที่เราล้างไว้เดี๋ยวเราแบบจะเอาใส่แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราเอาไว้บนใบตองครับผม มาโอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับผมกระทะของเราก็ได้เดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมมาเดี๋ยวเราแบบจะเอาหนอนใบกล้วยนี้นะครับผมนี่ทอดกันเลย ว้าว ว้าว โอเคเดี๋ยวเราแบบจะมาทอดให้แบบมันสุกๆกันสักพักนะครับทุกคน มาโอเคนะครับทุกคนมาเรามาดูหนอนต้นกล้วยของเราฉบับ My Mesuan ครับผมอันนี้นะครับผมสำหรับหนอนอันนี้นะผมคือแบบคนอื่นอาจจะหาไม่เจอนะครับผมสำหรับ My Mesuan นี่เจอทุกหนอนครับผมนั่นแหละโอเคทุกคนคือมันจะมีแบบหนอนที่แบบเป็นใบในใบกล้วยอีกชนิดหนึ่งนะซึ่งช่วงนั้นมันจะอยู่ประมาณปลายฝนหรือเปล่าเราไม่แน่ใจนะผมแต่เราก็เคยไปหานะผมมันก็เป็นคลิปนี้เลยครับทุกคนทุกคนในใบไม้พวกนี้นะครับผมมันก็จะมีหนอนนะเหมือนแบบหนอนตัวด้วงอ่ะในในในลองดูสินี่นี่นี่อันนี้เรากินได้ไหมท่านชิดในลองดูชัดๆหน่อยนั่นแหละครับผมก็คลิปนั้นเลยนะครับผมหนอนใบกล้วยนั่นแหละโอเคมาสำหรับหนอนอันนี้นะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราแบบจะมาผสมกับอันนี้นะครับผมผงปาปิยองกุ๊กกุ๊กไงไม่ใช่ครับผมผงปรุงรสรสปาปริก้านะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราขอมาผสมกันนะครับทุกคน
ได้ครับ
เอาว้าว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  มาโอเคนะครับทุกคนนี่หนอนต้นกล้วยฉบับ My Mesuan นะครับผมนี่มันก็ประมาณนี้เลยนะโอเคทุกคนคืออันนี้มันไม่มันเป็นหนอนนั่นแหละครับผมแต่เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นต้นกล้วยมาแต่อันนี้คือแบบเราแบบมาถ่ายทำเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูแบบมันนั่นแหละครับผมน่าตื่นเต้นขึ้นนะผมแต่อันนี้คือมันจะเป็นหนอนที่แบบคล้ายๆหนอนต้นกล้วยนั่นแหละนะผมอันนี้คือเราก็ได้ลองมาใส่ไว้แล้วก็ลองมาทดลองให้ทุกคนดูนะโอเคเดี๋ยวเราแบบจะลองมากินดูนะครับผมมาว่ามันจะอร่อยมากน้อยแค่ไหนนี่นี่ทุกคนบองใหญ่ๆประมาณนี้เลยนะ ถือว่าอร่อยเจ๋งสุดยอดเดี๋ยวขอสามตัวเลยนะ อือ คือแบบ โคตรอร่อยจัดครับนะคุณนั่นเลยลองกินดูครับผม
เดี๋ยวจะลองกินดูนะครับผม นี่นะครับสามตัว หอมไหมครับ อืม
นี่นะทุกคนนี่คุณตม นี่ลองดมดูก่อนครับกลิ่นเป็นยังไงบ้างครับ
ไม่หอม
อืม อ่ะ ลองดมดูเป็นยังไงบ้างกลิ่น อร่อยเนาะนั่นแหละโอเคทุกคนก็เดี๋ยวเราขอแบบกินหนอนต้นกล้วยกันก่อนครับผมอร่อยมาก
อันนี้ตมเพใช่ไหมครับ
ใช่ครับทุกคนคือเนื่องจากว่าตมเขาแบบกินไม่ได้นะครับผม อ่ะ อาปาก อ่ะ
อาจารย์ผม
กินได้ไหม กินไม่ได้นะ ไหนลองกินดูสิอ่ะ อร่อยไหมคุณตอมอนี่ทุกคนแล้วก็มีแบบกับผงปาปริก้าอย่างนี้นะ
อืมอืมอืมกินไม่ได้เลยอ่ะ
อืม อืมอร่อยจริงทุกคน อ่ะ
อืม
โคตรชอบอะครับเพื่อนๆ อ่ะโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็ได้กินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็อร่อยเลยนะครับผมแต่แบบมันจะเหมือนอมๆน้ำมันหน่อยนะแต่ก็ถือว่ากินได้เลยนะครับทุกคนเพราะว่าอร่อยครับผมนั่นแหละแต่ถ้าเกิดให้ดีคือถ้าเกิดไฟเราติดแรงกว่านี้นะมันจะอมน้ำมันน้อยกว่านี้นะผมแต่ก็ไม่เป็นไรแต่ก็กินได้ครับผมโอเคเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม